เวลาบัตรเปิดให้จูดได้พุ่นละ
มื้อนี้ออกเลาะอีกแล้วนะครับ
ลองเบิ่งหม่องเผาอีกแล้ว
โอ้ยไปยาวเลย
มื้อนี้มาเบิ่งจุดความร้อนนะครับ
จ้า
แต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์ว่า
ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกนะครับ โอ้พี่น้องแถวนี้ส่วนมากเฮ็ดนาดำบ่ครับนี่
หน้าหวานค่ะหน้าหวาน
บ่เชื่อดอกนาดำนี่นาดำ
ดำบ่โอ้ดำ
หน้าดำ
นาดำ
หน้าดำอีหลีค่ะเดี๋ยวนี้
นาดำนะครับนาดำ
มันจะมาแต่ไสเท่านั้นล่ะนี่ สิมาแต่เทิงหรือมาแต่นี่บ่ฮู้ แต่ส่วนมากกันละแวกนี่จะมาแต่แถวน้องตาลี่ไอ้หน้าน้องตาลี่
ไหม้แล้วจับมือไผดมบ่ทันได้ครับ
มาก แล้วก็ ถ้ามันคือล่มมาจังซี่ ก็บ่แน่เด้ล่ะอาจจะใหม่มันแต่ปุ่น
ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องนะครับ
เพราะแถวนี้
อย่า พากันจุดไฟในช่วงนี้นะครับ
แม่นบ่ ถ้ามันเริ่มแต่นี่
ช่วงนี้นะครับ อากาศร้อนนะครับแห้งแล้ง นะครับ อากาศร้อน40 41 องศานะครับ มันร้อนนะครับ พี่น้องเด้อซอยกันนะครับรณรงค์หยุดเผาเราทำได้นะครับ